ใครที่หน้าเหี่ยวหรือว่ารูขุมขนกว้างดูนี่นะคะเราจะทำอะไรให้ดูค่ะ อันนี้เปรียบเสมือนผิวหน้าของเรานะคะ ทุกคนที่มันมีรูขุมขนเห็นไหมมีริ้วรอยต่างๆ ความเหี่ยวย่นนะคะ รวมไปถึงคนที่ผิวหน้าค่อนข้างแห้งด้วยจ๋าจะสามารถทำให้รูขุมขนเนี่ยมันกระชับขึ้นได้นะคะ ผิวที่มันมีความหยาบกร้านนะคะ ก็จะมีความละเอียดขึ้นได้นะคะ จากนี่ค่ะ นี่เห็นไหมชัดๆอีกทีนะ จากผิวที่รูขุมขนกว้าง กลายเป็นผิวที่มันมีความกระชับขึ้นละเอียดขึ้น เห็นไหมกระชับขึ้น กลับมาเป็นผิวเดิมที่มีปัญหาพวกนี้สามารถดีขึ้นได้จากนี่เลยค่ะ นี่คือสุดยอดนะคะไฮยาจากอีฟค่ะ ตัวนี้นะคะเราตั้งใจทำมาสำหรับการฟื้นฟูผิวจากหยาบกระด้านรูขุมขนกว้าง หน้าเหี่ยวย่นหน้าแห้งกร้านนะคะทำให้กลับมามีผิวที่สุขภาพดีนะคะ มีความเนียนละเอียด แถมแบบเนี้ยดูดิสะท้อนแบบว่าโอ้เป็นกระจกเลยเหมือนสาวเกาหลีเลยนะคะ จากการใช้ไฮยาของอีฟตัวนี้นะคะ เรามีไฮยากว่า 15 โมเลกุลเลย หลายคนทราบดีว่าไฮยาเนี่ยมันมีหน้าที่ในการช่วยฟื้นฟู ช่วยทำให้ผิวนะคะ มันอิ่มน้ำกระชับขึ้นถูกไหมคะทำให้ผิวที่มันแห้งกร้านเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นขึ้น ผิวที่มันมีความหยาบกระด้านเนี่ยก็มีความละเอียดขึ้นด้วยนะคะ แล้วตัวนี้มันมีตั้ง 15 โมเลกุล ยิ่งโมเลกุลมากเท่าไหร่ มันยิ่งดีต่อชั้นผิวมากเท่านั้น เพราะหน้าที่ของแต่ละโมเลกุลค่ะ มันจะสามารถซึมลึกเข้าสู่โครงสร้างผิวในแต่ละชั้นผิวได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะผิวของเรามันไม่ได้มีแค่ผิวเดียวนะคะ มันมีหลายชั้นหลาย layer มากๆ ยิ่งมีโมเลกุลมากเท่าไหร่ มันยิ่งซึมเข้าสู่ชั้นผิวในชั้นต่างๆ ได้มากเท่านั้น และนี่มีตั้ง 15 โมเลกุลเลย คิดดูว่าผิวนะคะที่มันแห้งหรือหยาบกระด้านในแต่ละชั้นผิว ก็สามารถถูกเติมเต็มนะคะ ด้วยความชุ่มชื้นจากไฮยาอีฟนะคะ ได้มากเท่านั้นยิ่งมากยิ่งดี เห็นไหมคะ ใช้เช้ากับก่อนนอน ใครที่ใช้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ลองดูแล้วตื่นเช้ามานะ ลองลูบผิวหน้าของตัวเองดู คุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของคุณอ่ะ มันมีความแตกต่างจากตอนก่อนใช้เลยนะคะ นุ่มๆลื่นๆ ไม่ต้องเชื่อจ๋าก็ได้ คุณต้องลองด้วยตัวเองดูค่ะ เพราะตัวนี้จ๋าตั้งใจทำขึ้นมาใช้เองเลยที่อีเป็นคนคิดค้นสูตรแล้วลองใช้กันเองเลย และสุดท้าย love มากๆ มันดีกับผิวเรามากๆค่ะ วันนี้คุณอยากหน้าใสอยากผิวสวยอยากผิวสุขภาพดีจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องเริ่มต้นจากการที่ทำให้ผิวของคุณมีความชุ่มชื้นก่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่คุณจะมีผิวที่สุขภาพดี ผิวใส หน้าใส หน้าเนียน หน้าเด็ก ลองกันแค่คนละขวดค่ะ แล้วเป็นยังไงกลับมาบอกด้วยนะคะ ว่ามันนุ่มมันละเอียด มันรู้สึกได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อย่างที่จ๋าบอกจริงไหม แล้วกลับมารีวิวให้เราด้วยนะคะ ดีกว่าเดิมแต่ขายราคาเดิม 390 บาทเท่านั้นแถมมีโปรด้วยซื้อ 3 ชิ้นลดทันที 180 บาท ใครสนใจก็สอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีทั่วโลกได้เลยนะคะ กลับมาบอกด้วยนะว่าดีจริงอย่างที่จ๋าบอกจริงไหม